คาถาขอหวย สวดภาวนาก่อนนอน แล้วท่านจะฝันดีมีโชคลาภ ก่อนสวดให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฐฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง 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 มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง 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 โลกุตตรัง โลกุตตรังฉานัง โลกุตตรังมะฆังฉานัง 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 โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตตะรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะฆังฉานัง โลกุตรัง โลกุตรังฉานัง โลกุตรังมะฆังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานัง มะฆังฉานัง ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ธรรมะบ้านป่า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย หลุดพ้นจากความทุกข์มีแต่ความสุขตลอดไปด้วยเทอญ